สวัสดีค่ะ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หนองกุดกลางค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะรบกวนผู้นำท้องถิ่นช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ผมผู้ช่วยประสิทธิ์นวลสนิทครับ หมู่ที่ 12 ตำบลวังดาลครับ
ครับผมสมานบุตร ตัวแทนสภาเกษตรตำบลวังดาล ได้ลงพื้นที่ หมู่ที่ 12 กุดกลางกุดน้องบัว แล้วก็เจ้าหน้าที่จากจังหวัดมาสำรวจพื้นที่ของตำบลวังดาลของเรานะครับผม
รบกวน ผู้ช่วยนะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ใช้ทำประโยชน์อะไรยังไงบ้างค่ะ
ก็ทุกวันก็ใช้ ทำการเกษตรมั่ง ขึ้นนาปังแล้วก็ มี ทำประปา มันยังมีประปาอยู่2 จุด ตรงหางนั่นแหละ
รบกวนช่วย เล่าว่าน้ำตรงหนองกุดกลางนี้นะคะ ใช้ทำประโยชน์ในด้านอะไรบ้างค่ะ ในปัจจุบันค่ะ
ก็ทำการเกษตร มี นาข้าว แล้วก็พวกพืชผัก แล้วก็น้ำใช้
ค่ะ
น้ำประปาทำน้ำประปา
แล้วปัจจุบันนี้นะคะหนองกุดกลางนี่มีสภาพปัญหาในด้านใดบ้างอะคะ
ก็มีพวกวัชพืช หน้า เยอะ มันยังค้างอยู่ถึงหน้าแล้งอ่ะ
ค่ะ
วัชพืชก็ จะเต็มไปหมดเลย พอ น้ำมันไม่ส่งสะดวก
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในด้านใดบ้างค่ะ
ก็อยากได้ดีก็จะ ลอก คลองแล้วก็เอาพวก วัชพืชขึ้น ให้มันสะดวก พอมีกักน้ำไว้ใช้ได้ ถ้าหน้าแล้งมันจะจัด บางแหล่งมันจะแห้ง อยากได้อย่างนี้แหละ
ค่ะขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็สมาชิกสภาเกษตรกรของเรานะคะ คุณสมานค่ะ
ครับ